เพื่ออะไรเฮ้ย
เฮ้ยได้สองทีพอไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้ยเฮีย แตก
เฮ้ยโนริดะ เดีย เขาดาเมดะ所詮は雑魚だったな。
อืม อืม อืม
What the fuck
เยี่ย
เหี้ย
เยี่ยสมองไหล
บุยอะคาโมคาโม
เฮ้ย
ไม่คาโมวะ
จบแมตช์จบแมตช์ เฮ้ยแมตช์ท้ายแมตช์ท้ายแมตช์ท้าย
ท้ายไปท้ายคาโมแต่มันเนี่ย
อ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ช่วงเวลาแห่งความเป็นจริงว่ะ
เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ
เยี่ยขอชนะ
เปิดปูแล้วจังหวะนี้
เอ้าเฮียกดเต็ม ขอชนะหน่อยพี่ ขอชนะขอชนะหน่อยพี่ขอชนะหน่อยพี่ ขอชนะหน่อยพี่
โดนเล่นคลิกแน่เต็ม
โป๊ะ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 
ไอ้เหี้ยโลภอะไร
เฮ้ยเกิน
กูแตก ไอ้กูแตก โอ้ย ขอแค่ร้อนเดียวขอแค่ร้อนเดียวเว้ย ไม่กดผิด
เฮ้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยกดผิดไอ้สัตว์ยังไม่ตายก็ตายเลยนู่น
จบแล้ว
ไอ้เหี้ยกดผิด
เอ้ยอย่าซีเล่งดิพี่เต็มอย่าซีเล่ง อย่าซี เล่งว่าพี่
เออ เอ็กซ์เลน
เยโด
เฮ้ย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 
โอ้
โอ
โอ้โห้
นิดเดียว
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เลือด
อื้อหือ
เลือดหนึ่งว่ะ
มาสวอตแลนด์ได้วะ ไอ้เหี้ยสวอตแลนด์ไม่ขึ้นมาไปพี่เต็มจะได้แรงกว่าครับพี่
ใช่แล้ว เพลงแห่งการเริ่มต้น โอ้ อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
เรียบร้อย
เรียบร้อย เลยควิกเลยควิก เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เออโดดโดดโดด
ว้า เอ้ย
เออ เออ
เฮ้ย เย้